เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
แปดนาฬิกาสิบสองนาทีทั่วโลกติดเชื้อโควิด สิบเก้า หนึ่งแสนหกหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า รายแล้วเสียชีวิต หกพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด รายขณะอิตาลีติดเชื้อทะลุ สองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด รายเสียชีวิต หนึ่งพันแปดร้อยเก้า รายไทยอยู่อันดับ สี่สิบเอ็ด ของโลกมีตัวเลขผู้ติดเชื้อ หนึ่งร้อยสิบสี่ รายเสียชีวิตคงที่ หนึ่ง รายรักษาหายกลับบ้าน สามสิบเจ็ด ราย แปดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีนายกอบจ.แปดริ้วตรวจพบติดโควิด สิบเก้า หลังไปดูมวยวันเดียวกับหนุ่มแมทธิวดีนขณะก่อนหน้าพบปะประชาชนและออกงานกว่า สิบหก งาน แปดนาฬิกาสามสิบแปดนาทีผอ.สนค.เชื่อส่งออกไทยฟื้นก่อนท่องเที่ยวหลังโควิด สิบเก้า ในจีนดีขึ้นการค้าเริ่มเดินหน้า ล่าสุด แปดนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีอัตราแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศธนาคารกสิกรไทยดอลลาร์สหรัฐรับซื้อที่ สามสิบ บาท เจ็ดสิบ สตางค์ขายออก สามสิบเอ็ด บาท หกสิบหก สตางค์ยูโรอยู่ที่ระดับ สามสิบห้า บาท ห้าสิบสาม สตางค์ต่อยูโรปอนด์อยู่ที่ สามสิบเก้า บาท สี่สิบเอ็ด สตางค์ต่อปอนด์เงินหยวนของจีนอยู่ที่ สี่ บาท ห้าสิบหก สตางค์ต่อหยวน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup